สวัสดีครับ ผมจะมารับ airdrop นะครับผม ชื่อเหรียญว่า BNB Token นะครับผม HON BNB Token นะครับ ได้เหรียญเยอะมากครับท่านผู้ชมครับ ลิงก์รับ airdrop อยู่ข้างล่างนะครับใต้คลิปนะครับผม เปิดขึ้นมานะครับผมก็ถ้ามันคลิกไม่ได้ข้างบนนะครับ ไปที่ 3 ขีดครับ ข้างบนขวานะครับ แล้วก็เปิดในเบราว์เซอร์ครับ เปิดที่ CyberTap นะครับ ก็มาที่ CyberTap นะครับ โอเคครับ ก็คลิกตรงข้างบนช่องครับผม กด Copy ครับ เปิด Trust Wallet มานะครับผม ก็ไปที่ DApp แล้วก็ข้างบนครับผมตรง search นะครับ กดค้างครับ กดวางครับ กดตรงกลางครับ กดถูกด้านล่างขวาครับ รูป Ethereum ครับ กดครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain กด Claim airdrop ตรงนี้นะครับผม จะเลื่อนมาข้างล่างนะครับผม แล้วก็กดข้างล่างอีกทีหนึ่งครับ กด Connect นะครับ 0.003 นะครับผม Binance กด Approve ครับ กด Exit ครับ แล้วก็กด Contract ตรงนี้ครับ เฮ้ย กด BSC Scan ตรงนี้ครับ กด Back นะครับ ย้อนกลับไปนะครับ มา Copy Contract ตรงนี้นะครับผม กด Copy ครับ กดปิดนะครับ กดมาที่ Wallet นะครับ สองขีดด้านบนครับ กดค้างครับ กดวาง กด Add Custom Token Network ครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain แล้วก็ Contract Address นะครับ Paste กด Done ครับ นี่ครับ 500 ล้านครับ BNB นะครับ เยอะมากนะครับ ย้อนกลับมาดูที่เว็บไซต์นะครับ เมื่อกี้ถ้าเราไม่กด BSC Scan เราก็กดค้างตัวนี้ครับผม คัดลอกไป Contract ไปได้นะครับ 5% แจกจ่ายให้ผู้ถือครองเหรียญ BNB นะครับ กรณีที่ว่ามีคนซื้อนะครับผม แผนงานครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตัวนี้ครับ กดเข้ามาดูที่ BSC Scan นะครับ ตอนนี้มีผู้ถือครอง 212 Account นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ